ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวที่นะครับ แล้วก็บ่าวส่วยศรีสะเกษเนาะนะครับ มื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมา โอ้ ไกลพอสมควรเนาะนะครับ มาบ้านของอหย่างเนาะ คนสุ เอ้ย หยังก็ คุณประวัติเนาะนะครับ เจ้าของช่อง YouTube นะครับ พี่นิวสุรินทร์เนาะนะครับ มื้อนี้ปู่คำแสนเพิ่นมีจัดงานนะครับ บวงสรวงหรืออีหยังนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ รายละเอียดแอดกะบ่ทันได้ฮู้นะครับ พุ้นแนมเห็นไกลๆ พุ้นละครับ ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่ แต่ว่าก่อนสิไปฮอดนั่นเนาะนะครับท่านผู้ชม แอดกะมีตัวเลขแนวทางของเอื้อยฟ้าเนาะ พี่ฟ้าคนฝันแม่น แต่ว่าก็บ่ได้ไปถ่ายทำเพิ่นดอกนะครับ มีเหตุขัดข้องหลายๆ อย่างนะครับ ที่บ่สามารถไปถ่ายทำเพิ่นได้เนาะนะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาเนาะนะครับ ว่าอยากได้ความฝันได้ตัวเลขของพี่ฟ้าเนาะนะครับ แอดก็พยายามเสาะหานะครับ ก็เลยได้มีเสียง อัดเสียงเพิ่นไว้อยู่นะครับ ก็เป็นเลขนะครับ ตัวใดสิถืกเอิกถืกใจท่านผู้ชมบ่นะครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันเนาะว่างวดนี้เพิ่นฝันว่าจังใด ได้เลขตัวใดเนาะนะครับท่านผู้ชม ไปครับผม
เขาหาไปรำบวงสรวง พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าบวงสรวงอะไรเนาะ คือว่ามันจะเป็นสระน้ำใหญ่ๆ เลยนะ ใหญ่มาก แล้วคนอะรำรอบเลยนะ
ครับ
วนรอบสระกันน่ะ อยู่ๆ พ่อปู่ท่านน่ะ ลอยมาจากไอ้ในสระ อ่างที่เราไหว้รำไหว้กันนะเนาะ เออ แกลอยขึ้นมาเฉยเลยนะ แต่แกลอยขึ้นมาน่ะ ครึ่งตัวบนน่ะ เป็นคน ครึ่งตัวล่างอ่ะ เป็นพญานาค เออ แล้วบอก อ้าว อุ้ย ทำไมแปลกว่ะ เออ ฝันเห็นแกสองเที่ยวแล้วนะ เที่ยวที่แล้วที่ว่าได้ 9119 อ่ะ แกมาเขียนใส่มือให้ แกมาเขียนเลขให้ เที่ยวนี้แกก็มาเขียนใส่มือให้อีกนะ เออ แกบอกยังไงวะ แกบอกว่า หนู ไอ้หนูคนนั้นน่ะ มาหาตาหน่อย แกว่าอย่างนี้เนาะ เออ
ครับ
แล้วก็เดินมาหาแกนะ แกบอก มือไหนเองที่เองถูกหวยบ่อยๆ เขาว่าอย่างนี้ แล้วก็บอกมือนี่นะปู่ แล้วก็ว่าอย่างนี้เนาะ มา มา เดี๋ยวตาเขียนเลขให้ แกว่าอย่างนี้เนาะ เออ แกก็เขียนใส่มือให้เราเลยนะ เออ เขียนเป็นเลข 159 แกเขียนให้นะ เออ เขียนให้ตัวแดงๆ เลย อันนี้แกเขียนให้ แกก็บอกว่าติดปลายนวมให้หน่อยเด้อ 71 71 แกว่าอย่างนี้เนาะ <laughs> เออ แกบอกกันเหนียว บอกเอ๊ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอพ่อปู่ แล้วก็ว่าอย่างเงี้ย เออ เออ เอาไปเถอะ แกว่าอย่างนี้เนาะ
สวยเนาะพี่ฟ้า
เออ
9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะพี่ฟ้า
ใช่ มันผิดกับที่พี่ฟ้าไปล้วงไอ้ปิงปองพ่อปู่องค์ดำหน่อยนะ
อ๋อ
ของพ่อปู่องค์ดำมัน
ท่านให้อะไรพี่ฟ้า
เป็น
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นั่นก็เป็นความฝันนะครับของพี่ฟ้าเนาะนะครับ ก็ตามที่เพิ่นว่ามาเนาะนะครับ ก็คือฝันคืองวดที่ผ่านมาเนาะนะครับท่านผู้ชมว่าอีหยังก็พญานาค ครึ่งคนครึ่งพญานาคอะแหม มาเขียนใส่มือให้อีกแล้วนะครับ งวดนี้เขียนให้นะครับ 159 นะครับ ก็ระวัง 6 กับ 9 นะครับท่านผู้ชมเนาะ 159 156 ไปสั่นนะครับ แล้วก็เพิ่นว่าติดปลายนวมไว้แน่ อันนี้เป็นเลขดังเลย <laughs> นะครับ หลายคนก็จ้องนะครับ ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้วนะครับ 7117 นะครับ ติดปลายนวมไว้แน่ เป็นเลขของอาจารย์นอตตี้ปล่อยตั้งแต่ต่องวดเนาะนะครับ แต่ว่าสิมาอีกบ่นี่ ไอ้นี่ก็บ่ฮู้เนาะนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าเบิ่งแล้วมักบ่นะครับ บ่มักก็ผ่านเด้อนะครับ เพราะว่าแอดก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมใส่เป็นแนวทางเนาะนะครับผม โชคดีโชคหมานสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ